No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมิงนะครับ เป็นแอดมินอยู่กลุ่ม MIDNIGHT FORTUNER ก็ข้อมูลของรถผมคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มีเปลี่ยนเทอร์โบ เปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็มีอินเตอร์ใส่ลูกเต็ด แค่นี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย กล่องตัวนี้เป็นกล่องของ ECU ครับ ครบ3ใบ ตกแต่งภายนอกผมก็มีใส่ ล้อเป็น TE 37ขอบ 17 แล้วก็เบรกของเป็นตัวนี้เป็นของ 3U Project Mu ครับผม ตัวนี้จานผมเป็นจานไซส์ 350 มิลครับ ก็ข้อมูลก็รถผมมันเป็นรถสไตล์ยกสูง ยกขึ้นมา 2 นิ้ว ช่วงล่างผมใช้เป็นของ Iron Man โช้ค 4 ต้น ภายในผม ก็มีพวกเกจวัด Defi อะครับ ไม่ได้ว่าแต่งอะไรมากรถครอบครัว ครับผม เน้นใช้งานครับผม
Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.
Didn't even get to cross.
สวัสดีครับ ผมโอมครับ ชื่อพานุวัฒน์ครับ หรือใน Facebook โอม Family ครับผม ขับรถ Fortuner ครับ แต่งเป็นสไตล์ costume แนว racing ครับผม ภายนอกก็จะมีฝากระโปรงเป็น Kevlar ของ by Monza นะครับ แล้วก็ล้อ TE 37 18 นิ้วครับผม จานเบรกก็เป็นจานขยายนะครับ Run Stop ภายนอกก็จะมีกระจก Kevlar เป็นของครับแคร์ครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมครับผมใส่กล่อง light มา 1 ใบครับ ช่วงล่างเป็น โช้คอัพคายาบ้าครับ ภายในเป็นเบาะบาย 1 คู่ครับ by Japan ครับผม แล้วก็มีเกจวัด Defi พร้อม ZD แล้วก็ตัววัด boost 1ตัวครับ พร้อมด้วยพวงมาลัย ของ Nardi แล้วก็คอพับของ W Work ครับ ก็จะมีข้างหลังอีกนิดนึงครับผมเป็น X bar พร้อม C bar ครับผม ครับ
I said I'm moving too far. Get to class.
ชื่อกอล์ฟครับ สวัสดีครับ ชื่อตัวครับ ชื่อพีทครับ ชื่อดาบครับ ชื่อยศครับ
เอกครับเอกครับเอกบางปูครับเอกบางปูครับ ครับผม เอกบางปูเอกบางปู42 Fortuner Thailand นะครับ ตัวนี้แค่ข้างนอกเป็นเดิมๆครับ เป็นเดิมๆครับไม่มีอะไรมากมาย คือเป็น TD 3ตัวนี้เป็น TD 3นะฮะ แค่แต่งไฟหน้า เครื่องยนต์ก็ลงเยอะครับ ติดเทอร์โบ เปลี่ยนหัวฉีดกล่องของ ECU ครับกล่องดันดันรังกล่องยกทั้งดันทั้งยกครับทำทุกอย่างครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนโบเทอร์โบเป็นแม็ก3,000เปิดปากครับ ช่วงล่างเป็น Hotbit ครับ Hotbit DT2 ครับ ภายในก็ มีเครื่องเสียงนิดหน่อย ใช้เน้นใช้งานครับ วิ่งวิ่งเทพนครอยู่ครับ วิ่งอยู่ได้10 14ครับ14ได้อยู่ โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
Usos, VN down in San Ho, we worldwide. Mob shit running with 454. Money to the sky, ain't nobody could compete. If you ain't ready to die, then you ain't ready to be. We run the game, we run the streets, we be running the industry. We everything you seek, what y'all suckers pretend to be. I'm a beast where I'm from, cousin, that's no lie. Got my middle fingers up for you pussies who wanna try.
I'm a beast where I'm from, cousin, that's no lie. I got my middle fingers up for you pussies who wanna try.
I
ball hard and my niggas in the same game. We do it big and my niggas do the same thing.
ผมชื่ออิดนะครับ อยู่กลุ่ม Midnight Fortuner ครับ ก็เป็นสไตล์ แบบ Racing ครับ ก็ภายนอกก็มี ล้อ T37 ครับ ขอบ 18 ครับ แล้วก็มีเบรกครับ เบรก Evo 10 แล้วก็มีจาน 355 ครับ ข้างหลัง 345 ครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เครื่องเดิมครับ แต่ทำมีเทอร์โบ F5 ครับ แล้วก็มีกล่องมอนแม็กครับ แล้วก็เดินอินเตอร์ใหม่ ภายในก็ มีแค่ Defi ครับ แล้วก็วัด boost แล้วก็มีเครื่องเสียง พวงมาลัยเดิมครับ
I'm riding on them. I got a sixth sense. I see dead faces in the war, in the safe, yeah, in different places. Real street nigga, I love the lifestyle. I get it in, I'm chasing money right now. I'm certified everywhere I go. Ask some Musos in the beach if they fucking with San Ho. I'm a beast where I'm from, cousin, that's no.
ครับเฟิร์สครับ ครับสวัสดีครับชื่อต้าครับ ครับชื่อตั้มครับ สวัสดีครับชื่อโอมครับ ผมแจ็คนะครับ มาจากชลบุรีครับ สวัสดีครับชื่อตั้มครับ
ด็อกเตอร์ muffler ท่อซิ่งญี่ปุ่น ที่นี่มีท่อซิ่งมือสองแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นมาให้เลือกมากมาย เราคัดสรรแต่ท่อดีๆ สภาพสวยๆ มาให้คุณได้ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นไส้ตรง ไส้เยื้อง หรือไส้ย้อน เรามีทุกแบบ ชอบเสียงดังหรือเสียงเงียบ เราจัดให้ได้ สนใจโทรมาคุยกันได้เลยที่ 0802222248 0868877444 ไลน์มาคุยกันได้ที่ด็อกเตอร์ muffler หรือชมสินค้าผ่านทาง Facebook ที่ด็อกเตอร์ muffler Japan
I ball hard and my niggas in the same game. We do it big and my niggas do the same thing.
I'm throwing signs and you looking 'cause I gang bang. I'm from a hood where everybody gang bang.
I ball hard and my niggas in the same game.
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ ขับ Fortuner ปี 2010 ครับ ตกแต่งเป็นสไตล์ซิ่งครับ ภายนอกก็มีฝามอนซ่าครับ มีแก้มข้าง สเกิร์ต TRD ทั่วไปครับ
Vietnamese is who I'm banging with. No surrender, no retreat. Aim the burners on them. Death before dishonor is the only fucking
ล้อ TE 37 ครับ ช่วงล่างนะครับใช้ของ Rancho ครับ ปรับ 9 ระดับหน้าหลังครับ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ เปลี่ยนแค่อินเตอร์ อุด EGR ท่อใส่กล่องครับ กล่องของ Alpha Tech Light ครับ ตัวดันยกในตัวเดียวครับ ดีครับ ตัว คันนี้เป็นแชมป์โบเดิมครับ รุ่นโบเดิม ประมาณ 16 ครับ ภายในก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ใส่ค้ำเคด้านหลังเบาะบายวอก้าหลังคาร์บอนครับ แล้วก็เกจวัด boost 1ตัวครับ ครับผม
And you looking 'cause I gang bang. I'm from a hood where everybody gang bang.
I ball hard and my niggas in the same game. We do it big and my niggas do the same thing.
I'm throwing signs and you looking 'cause I gang bang. I'm from a hood where everybody gang bang.
ชื่อปอนครับ ผมชื่อเล็กครับ ตีครับ
สวัสดีครับ ชื่อมิ้งนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเต้ครับ
Didn't even get to cross.
ชื่อเบลครับอยู่แปดริ้วครับ ผมจะแต่งเป็นสไตล์ TRD ครับ สวยงามเดิมๆ เครื่องเดิมๆ แม็กของเลนโซ่ครับ ขอบ 17 แล้วก็เป็นพวกไฟภายในก็เดิมครับ ก็จะมีติดตัววัดโวลต์แล้วก็อุณหภูมิ ครับ
สวัสดีครับชื่ออิดครับผม ชื่อแชมป์ครับ สวัสดีครับผมเอ็มครับ สวัสดีครับผมน็อตครับ สวัสดีครับผมชื่อต้อมครับ เป็นแอดมินกลุ่ม Midnight Fortuner ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมใหม่โมบายซิ่งครับ
ทางไว้หน่อยครับ
เตรียมหายใจไปเนี่ย
ตอบเลย
You can eat shit and fucking.
ตัวนะ ก็ ใครจะเริ่มก่อนสมาชิกใหม่คนใหม่ครับ ก็เดี๋ยวสมาชิกใหม่นะครับก็ยืนตรงนี้แล้วก็แนะนำตัวครับชื่ออะไรอยู่ไหนโซนอะไรยังไงครับ
ครับสวัสดีครับ
เก็บน้องหน่อยให้เก็บน้องหน่อย
ได้อยู่ลาดพร้าว
ครับ
อยู่เฟิร์นครับอยู่เกษตรนวมินทร์
ครับผม
ครับสวัสดีครับตั้มครับอยู่ชลบุรีครับ
ครับ
ผมดาครับสังกัดที่สุวรรณภูมิครับอยู่ลุมพินีครับ
ครับ
พี่เอกครับพี่เอกโอ้โหเอ้าเฮ้ยเฮ้ย ผมเอกบางบัวครับ พี่คนนู้นครับ ผมปอนครับ อยู่รามอินทราครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับผมตั้มครับอยู่มีนบุรีครับ
โอเคครับ มีมาทีหลังด้วย
แนะนำเลยครับ
แนะนำเลย
สวัสดีครับชื่อแชมป์ครับ อยู่ในแบบบางนา
โอเคครับ
ครับ โอมครับอยู่ ชายแดนกรุงเทพครับหนองจอกครับ
ชายแดนกรุงเทพไม่แน่นอน
ด้วยไหม
เอาด้วยครับ
สวัสดีครับเต้ครับอยู่พระราม 3ครับ
โอเคครับ ก็ นี่พี่แนะนำตัวพี่ก่อนชื่อมิ้งนะ ฉายามิ้งเจอาร์
ไออาร์
ไม่ชื่อแท้ด้วยกันเป็นเลขากลุ่มเรา
สวัสดีครับ
สายเหลือง ครับ น้องน็อต นี่เขาเป็นแอดมิน ต้อมอยู่ไหนต้อม
สวัสดีครับชื่อต้อมครับแอดมินครับเบอร์005ครับ